คุณคิดว่ามีสักครั้งหรือไม่ที่คุณตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตโดยไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่เรื่องง่ายๆที่สุดอย่างเช่นการคาดเข็มขัดนิรภัยที่เราทำไปก็เพราะเหตุผลด้านความปลอดภัยแต่หากเราพิจารณาให้ลึกเข้าไปอีกจะพบว่าที่มาของเหตุผลนั้นก็มาจากความกลัวตายของเรานั่นเองสรุปก็คือทุกๆการตัดสินใจของเราล้วนมีพื้นฐานมาจากอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยโดยเราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่เราต้องยอมรับกันก่อนส่วนเรื่องที่สองถัดมาก็คืออารมณ์นั้นส่งผลต่อพฤติกรรมของเราได้แต่เราสามารถควบคุมสิ่งนี้ให้เป็นไปในทางบวกได้เช่นหากคุณกำลังตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญอย่าลืมเช็คอารมณ์ของคุณด้วยให้ลองจินตนาการอารมณ์ของคุณเป็นเหมือนดั่งปรอทวัดอุณหภูมิศูนย์หมายถึงเศร้าหดหู่และหนึ่งร้อยหมายถึงโกรธจัดส่วนตรงกลางคือพอดีไม่สุขไม่เศร้าเกินไปหากอารมณ์ของคุณยังไม่อยู่ตรงกลางระหว่างสภาวะต่ำสุดกับสูงสุดนี้ขอแนะนำให้คุณชะลอการตัดสินใจครั้งนี้ไว้ก่อน